สวัสดีครับท่านผู้ชม
เขายังเอาขี้วัวขี้ควายมาใส่เต็มไปหมดเลย
เที่ยงนี้ปา ทิโท พาท่านมาชม สิ่งสวยๆงามๆที่กำลังจะเบ่งบานท่านผู้ชม ให้โลกได้รับรู้ว่าฉันนี่แหละ คือราชินีแห่งดอกไม้ ดูท่านผู้ชม ปาโท โผล่ออกมาดูโลกนี่เห็นบ่นี่ กำลังจะ เปล่งประกายแห่งความสวยงามอันนี้เป็นช่อดอกแรกแรกนะแล้วจะมีตามมาอีก1 2 3 4ท่านผู้ชมเอ้ย เขาถึงเรียกเธอว่า ต้นว่านสี่ทิศท่านผู้ชม วิถีไทยก็เอามารีวิวครั้งหนึ่งแล้วอันนั้นเรากำลังสิเป็นดอกสีจุ่มๆเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้เนี่ยวันนี้เธอเริ่มจะออก เปล่งประกายความสวยงามท่านผู้ชมเบิ่งว่านี่ ปา ทุกว่านสี่ทิศนี่ คุ้มค่าในการที่เอามาปลูกไว้เพราะว่า เธอจะเปล่งประกายความสวยความงามเป็นไม้มงคลท่านผู้ชม ลุงอันนั้นเราบอกว่าซื้อไปเลยมันว่าว่านอันนี้น่ะ ปลูกไว้ให้มงคลแก่เจ้าของบ้านเจ้าของที่เป็นที่ปลูกไว้เห็นไหมเนี่ย ส่องเข้าไปข้างในสิเป็นเกสร พร้อมที่จะเปล่งความสวยงามออกมา คนเฮานี่ ถ้าหากว่ามีความสวยงามก็สิมีคนอยากเบิ่งอยากแยงแม่นบ่มีเสน่ห์ในตัวเอง ดอกไม้ก็เช่นเดียวกันต้นไม้มงคลนี่ก็คือกันท่านผู้ชมถ้าหากว่ามีความสวยงาม เปล่งประกายรัศมีออกมาก็สิเฮ็ดให้คนอยากเบิ่งอยากแยงนั่นก็หมายความว่าในเฮือนในซานนั้นมีความเป็นตาหัก มีความเป็นตาแพง เงินไหลมาเทมาบารมีทั้งสี่ทิศ หลั่งไหล โฮมมาลมมาตุ้มเข้ามาบารมีทั้งสี่ทิศโชคลาภทั้งสี่ทิศ ทิศเหนือทิศ อีสานทิศ ภาคกลางภาคใต้ตะวันออกตกนี่โชคลาภ เข้ามา เขาเรียกว่าว่านสี่ทิศ ปาทิโท ท่านผู้ชมเอ้ย เอา มื้อนี้วิถีไทยก็เลยเอาว่านมงคลสีแดง นี่นะ นี่ สีแดง สีแห่งความโชคลาภ มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ว่านสี่ทิศ เสน่ห์มหานิยมทั้งสี่ทิศหลั่งไหลเข้ามาสู่เจ้าของเฮือนเจ้าของซาน ช่วงที่ดอกไม้มงคลออกดอกนี่ โบร่ำโบราณเพิ่นว่า เจ้าของเฮือนเจ้าของซานที่เป็นเจ้าของต้นไม้ ก็สิมีโชคมีลาภ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นความเชื่อของคนโบราณที่ปลูกไม้มงคลไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคนที่ยังบ่มี นี่ วิถีไทยต้นอะไรนี่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น เคยเห็นแต่แบบอื่นว่านอย่างอื่น แต่ว่าว่านนี้น่ะ เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก สวยงามจังเลย นี่ หามาปลูกท่านผู้ชมเนาะ ว่านสี่ทิศ เอ้ย โชคลาภ เอา สำหรับเที่ยงนี้กลับมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้แยง สำหรับท่านผู้ชมที่มีแล้วก็บอกวิถีไทย ว่านนี้ที่บ้านก็ปลูกไว้ค่ะ แล้วก็มีสีสันหลายสีด้วย มีสีต่างๆ สวยงามมากเลยค่ะ ปลูกไว้เป็นไม้ฟอกอากาศก็ได้ ไม้สวยงามประดับในห้องรับแขก ในห้องนั่งเล่น แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศ ป้าทิโท แล้วยังเป็นสรรพคุณทางยาอีกนะ กันนั่นกันนี่ท่านผู้ชม หลายคนก็มีมาแชร์กันเนาะ เอา สำหรับท่านผู้ชมที่มี หรือว่าบางคนก็สิบอกว่า ว่านอันนี้ปลูกไว้ก็จะกันพวกทูตผีวิญญาณทั้งสี่ทิศไม่ให้เข้ามา เข้ามาในบ้านของเรา ก็สิมีดอกออกทั้งสี่ทิศ เป็นการป้องกันบ่ให้พวกสิ่งชั่วร้ายเข้ามาในครัวเฮือนครัวซานเนาะ ป้องกันไว้ อ้าว สำหรับเที่ยงนี้กลับมาแชร์ประสบการณ์สำหรับท่านผู้ชมที่มีความรู้เกี่ยวกับว่านสี่ทิศเนาะ มาแชร์ประสบการณ์ให้วิถีไทยได้ฟังหน่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณมาก อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้เป็นคนผู้จบผู้งาม ผู้ใดเบิ่งก็ให้สวยๆ งามๆ ถืกตาต้องใจ เว้าการงานธุรกิจหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวย นี่ เอา สำหรับเที่ยงนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม